สวัสดีครับคุณนงคุณวันดีสวัสดีท่านฟังครับผม ในแง่ ของตัวตลาดเนี่ยระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่า วันในสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องอิทธิพลของ การที่ทางคุณทรัมป์จะคิด เรื่องการเก็บภาษี นะครับคงต้องดูให้ชัดเจนว่า ภายในสัปดาห์นี้เนี่ย คุณทรัมป์ท่านจะคิดยังไงนะฮะวันที่3วันที่4 5 6เนี่ยผมคิดว่าคงมีบทบาทและผ่านในตลาดต่างๆและปฏิกิริยาต่างๆเนี่ยมันจะออกมา สมมุติว่าประกาศวันที่4วันที่5รับรู้วันที่6ปฏิกิริยาก็ภายในวันนี้ฮะจบว่าวันที่6ที่7ก็รู้เรื่องหมดละนะฮะวันนั้นถ้าจะกำหนดทิศทางจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ารอดูภาพให้มันชัดนะเพราะถ้าเกิดภาพมันเปลี่ยนเนี่ย นะครับ ถ้าเปลี่ยนไปทางทิศทางที่ดีดัชนีตลาดทรัพย์ก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ระดับ 1,230 ถึง 1,250 ได้ แต่ถ้าดีดกลับในทิศทางที่ไม่ดีนะฮะเมื่อรอบที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีดัชนีจุดต่ำสุดของดัชนีเนี่ยไปอยู่ที่ 1186 ก่อนที่จะทำขึ้นมาปิดตรง 1203 นะฮะนั่นหมายความว่าดัชนีเนี่ยร่วงจากเมื่อต้นเดือนนะฮะต้นเดือนนั้นดัชนีอยู่ที่ประมาณ 1,304 นะฮะ 1,304 เนี่ยนะครับก็ลงมาที่ระดับตรงของเมื่อวันศุกร์เนี่ยถ้าคิดเอาราคาปิดก็ 1,203 นะครับก็ประมาณ100 จุดนะ100 จุดนี่ก็เท่ากับ 9% กว่าๆนะในแง่ของตัวดัชนีที่เป็นลักษณะอ่อนตัวอันนี้ถ้าเกิดว่า ข่าวในทิศทางที่แย่ลงกว่านี้อีกนะคุณทรัมป์เล่นบทบาทของการ ขึ้นภาษีนะฮะแล้วก็เล่นแน่นอนนะครับก็จะทำให้ดัชนีเนี่ยโดยภาพใหญ่เป็นลักษณะอ่อนตัวผมเห็นบรรยากาศอันนึงในตลาดในขณะนี้เนี่ยตลาดมีสายสัญญาณที่ทิศทางที่บวกขึ้นมาในแต่ละประเทศนะฮะในญี่ปุ่นเองนะบวก400จุดนะครับในตัวฮ่องกงบวก300จุดนะครับในตัวของจาการ์ตาบวก166จุดพวกนี้ที่เอ่ยนามเนี่ยบวกประมาณ 1-2% ในขณะที่ไต้หวันลงไป324เนี่ยลงไป 1.41% เพราะนั้นตลาดเนี่ย โดยภาพใหญ่ยังเป็นลักษณะการแกว่งอยู่ฮะ ฟิลิปปินส์บวกเพียงแค่61จุดเท่านั้นเอง นะครับเพราะนั้นวันนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยถ้าดูจากประเมินจาก ตัวตลาดต่างประเทศกับข่าวที่จะเข้ามาในวัน2วันนี้นะครับดัชนีนั้นอาจจะขึ้นไปทดสอบบริเวณทาง SL มองจุดต้าน 1220 1218 1220 เป็นดัชนีแนวต้านนะฮะตัวหุ้นฮะ จุดรับของตัวดัชนีเนี่ยถ้าหลุด 1,200 เนี่ยไปเริ่มกันใหม่นะฮะไปเริ่มกันใหม่ที่ 1185 นะฮะ1185 1186 นะฮะ ตัวหุ้นตัวแรกครับแบงก์กรุงเทพ ในแง่ตัวแบงก์กรุงเทพเนี่ยเนื่องจากลงไปลึกนะฮะลงไปลึกและปิดไปอยู่ที่151 บาทนะแนวต้าน ของตัวนี้160 บาทถ้าเราจำกันได้นะฮะเคยขึ้นไปถึง160 บาทกลางทางเนี่ยที่ขึ้นไปแล้วทำให้นักลงทุนหวั่นไหวก็คือ155นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ระดับราคา151 บาทถ้าใครมีหุ้นอยู่ระดับราคาทดสอบรอบแรก155ทดสอบรอบ2 160 บาทโอกาสจะผ่าน160 บาทมีแต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้นะครับตัวต่อไปเป็น AOT เนี่ยรักษาราคาหุ้น43 บาทยืนโดยตลอดนะครับเมื่อกี้นี้ลงไปสู้กันระหว่าง42 บาทกว่า42 บาท 75 42 บาท 50เนี่ยเพราะนั้นจุดรับที่บริเวณ42 บาทหรือต่ำกว่า42 บาทลงมาน่าสนใจ ตรงราคาต่ำของ42 บาทเนี่ยมันจะมีราคาอยู่2ราคายังไม่เคยเห็น40นะฮะแต่เห็น41 บาท 50 สตางค์นะฮะ41 บาท 50 สตางค์เป็นจุดรับได้นะครับ ก็เอาเป็น42 บาทกับ41 บาทอย่าง50 ตังค์แล้วกันนะครับแล้วก็ไปที40 บาทเลยนะฮะจุดต้านฮะแน่นอนครับในแง่ของตัวลงมาเนี่ยจุดต้านตัวบนถ้าซื้อได้43 บาทเนี่ยมันก็จะมี45 บาท47 บาท50 บาท คงจะต้องทดสอบระหว่าง45 บาทก่อนเพราะ ตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นขึ้นไป44บาทลงแรงขายนะโดนแรงกดโดยตลอดนะฮะยังไม่ยอมให้ผ่าน45บาทเลยนะฮะ AOT พระราม9ครับ สายสัญญาณพระราม9เนี่ยเป็นสายสัญญาณในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับ22บาท90ปิดไปนะเพราะนั้นถ้าตั้งลงมาสัก22บาท50 22บาท70เป็นจุดรับนะฮะจุดแนวต้านระดับราคา22บาท90ก็คือ23บาทเพราะนั้นขยับขึ้นไป1บาท24บาท นะก็จะเป็นต้านแรกนะครับในแนวต้านที่เคยทำไว้ที่ระดับราคา26บาทจะเป็นแนวต้านที่ระยะกลางนะครับใน PR9 แบมครับ เป็นหุ้นที่มีสายสัญญาณออกด้านข้างนะครับในแง่ผลการงานออกมาก็เป็นลักษณะทรงๆตัวระดับราคาหุ้นอ่อนตัวจากระดับราคา6บาทลงมา10บาทเนี่ยนะครับลงมาเล่นที่6บาท35แล้ว6บาทเป็นจุดรับครับในขณะเดียวกันแนวต้านใกล้แคบๆนะฮะ7บาทนะครับอีกตัวหนึ่งคือตัว CKP นะครับ CKP CK Power ในแง่ของผลการงานเป็นลักษณะทรงตัวมากนะครับระดับราคาหุ้นอ่อนตัวลงมาที่2บาท64ตังค์2บาท60เป็นจุดรับครับ2บาท70 2บาท90จะเป็นแนวต้านฮะดูภาพของตลาดโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยวันนี้ตลาดจะ ทำกำไรระยะสั้นนะฮะหุ้นขณะนี้ที่มีลักษณะอ่อนตัวเนี่ยนะก็จะเป็นอ่อนตัวในแง่ของตัวกระจายในแง่ของตัวหุ้นทั้งหมดนะครับในตลาดต่างประเทศยังไม่ค่อยมีอะไรราคาน้ำมันก็เป็นลักษณะของผันผวนตามราคานะครับ ข้อแนะนำนะครับข้อแนะนำ วันนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นวันที่เปิดวันแรกนะฮะตลาดอาจจะมีการ rebound จากวันศุกร์ที่ลงไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอาจจะมีลักษณะการ rebound ได้แต่ภาพที่เห็นนะตอนนี้ใช้เวลาไปประมาณ15นาทีสำหรับการที่ตลาดเปิดเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นแบบ หนาแน่นมันขึ้นแบบเพียงแค่ประคับประคองตลาดนะครับเพราะนั้นเนี่ยข่าวที่เข้ามากระทบในระบบตลาดเนี่ย ในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยน่าจะมีเครดิตที่สำคัญนะเพราะว่าตัวหุ้นในแต่ละตัวหุ้นเนี่ยเป็นลักษณะของขณะนี้ในหน้าจออยู่ที่ประมาณ40ตัวเนี่ยนะครับก็ค้าเค้ากันไปนะฮะบวกลบแต่ปริมาณการซื้อขายมากกรุงไทยแบงก์ไทยออยล์ CPO PTTGC นะครับแบงก์กรุงเทพเนี่ยเป็นหุ้นใหญ่เนี่ยยังมีแรงขายอยู่ในขณะที่ตัวบวกเนี่ย Advance 277 บาทก็โอเคฮะก็270 บาท275 บาทเป็นจุดซื้ออยู่แล้ว K-Bank ที่ระดับราคา150 บาทเท่ากับ100เท่ากับแบงก์กรุงเทพก็เป็นจุดซื้ออยู่แล้ว ส่วนในเดลต้าเนี่ย ขึ้นทะลุขึ้นไปที่ระดับ80 บาทวันก่อนนะฮะแล้วก็ถูกทุบลงมานะเพราะนั้นระดับราคา70 75 บาทน่าจะเป็นจุดซื้อเขาครับผม หุ้นในกลุ่มของโรงพยาบาลอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ เมื่อวันศุกร์ค่อนข้างดีในตัว BDMS นะฮะในตัวบำรุงราษฎร์ ขณะนี้ในตัว BDMS ในบำรุงราษฎร์ก็เหมือนกับชะลออยู่แต่ไม่ได้โดนแรงขายนะฮะแต่ ยังเคลื่อนตัวไปในทิศทางที่หนาแน่นเพิ่มขึ้นไม่ได้เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพใหญ่ในตลาดณวันนี้เช้านี้เนี่ย ความมั่นใจของตัวสถาบันเนี่ยยังไม่มั่นใจและยังไม่สามารถดึงหุ้นขึ้นมาได้ครับยังเป็นลักษณะของการอ่อนตัวเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็คือ ดูเฝ้าดูถอยรับนะถ้าอยากจะซื้ออย่าเพิ่งไล่ระดับราคาขึ้นครับผมครับ ฮะมีฮะ ในแง่ของตัวเซ็ตเนี่ยตัวรอบที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีที่11186เนี่ยมันเท่ากับเมื่อในอดีตนะเมื่อในอดีตเป็นระดับปี2020 ปีที่2020นะตรงนู้นเลยฮะไปนานเลย ถามว่าถ้าไม่คิดถึงตรงนั้นตรงนี้คือจุดต่ำสุดในรอบตั้งแต่ปี22 23 24เนี่ย3ปีเนี่ย3ปีจนถึงวันนี้เนี่ยอันนี้คือจุดรอต่ำสุด ความหมายคือ กรณีของคุณทรัมป์วันในอาทิตย์เนี้ยถ้าเขาพูดยังไงก็ตามเนี่ยนะฮะถ้าพูดไปในทางบวกเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะกลับขึ้นไปเองนะมันจะกลับขึ้นไปแต่เนื่องจากบรรยากาศในบ้านเรามันมีเรื่องเกี่ยวกับทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเล็กน้อยนะฮะผมคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยอ่ะในเรื่องการเมืองเดี๋ยวก็หายไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันการแกว่งตัวในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเนื่องจากปัจจัยข้างนอกมันกดดันค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้เป็นลักษณะของการอ่อนตัวลงมา อย่างต่อเนื่องแล้วมันเป็นไม่ใช่เป็นประเทศไทยประเทศเดียวนะในหลายๆประเทศในอินโดนีเซียในฟิลิปปินส์ก็ลงค่อนข้างหนักเช่นเดียวกับบ้านเรานะแต่ มันก็ค่อยๆพยุงกันขึ้นฮะพยุงกันขึ้น คิดว่าในแง่ภาพที่เห็นชัดเจนอย่างนึงคือในยุโรป เราเห็นภาพในยุโรปอย่างหนึ่งก็คือในยุโรปเนี่ยเราไม่ค่อยได้พูดถึงกันแต่ถ้าใครกลับไปดูกราฟในยุโรปเนี่ยจะพบได้อย่างหนึ่งว่ากราฟในยุโรปเนี่ยเป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นในเกือบ ในขนาดโปรตุเกสเองยังขึ้นเลยนะฮะ เพราะนั้นในหลายๆประเทศเนี่ยมันมีลักษณะของการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นแล้วเพียงแต่ว่าขณะนี้เนี่ยแรงกดดันมันเป็นแรงกดดันในเอเชียในจีนในฮ่องกงนะในญี่ปุ่นเนี่ย3ประเทศหลักในอินเดียอีกประเทศหนึ่งนะที่เข้าไป เข้าไปถูกแรงกดดันจากแรงขายของทางสหรัฐอเมริกากับการต่อสู้ระหว่างการขึ้นภาษีของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีแรงกดดันตรงนี้อยู่ สงครามการค้าที่ จีนกับทางสหรัฐอเมริกาเป็นแรงกดดันอยู่นะครับเพราะนั้นเนี่ยตลาดมันเป็นลักษณะของการแกว่งเนื่องจากเราอยู่ในเอเชียด้วยนะฮะแล้วตลาดในยุโรปเวลาขึ้นเนี่ยเขาขึ้นแข็งแต่เขาไม่ได้ส่งผลทางจิตวิทยาการลงทุนในประเทศไทยและในเอเชียนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพใหญ่ ตลาดเนี่ยผมคิดว่าเป็นอย่างนี้ฮะครึ่งปีแรกเนี่ยเราจะถูกกดดันตรงนี้นะครับเพราะนั้นก็ พันจุด มันเคยมีตัวเลขหนึ่งนะฮะที่ปี3วันที่3เดือน3มีนาคม20เนี่ย969จุด นะอันนั้นคือจุดต่ำสุด ฮะปี20นะฮะปี20นะฮะ20นะฮะ 969.08 ฮะ 969.08 9.08 นั่นคือจุดต่ำสุดในรอบที่ผ่านมาแต่รอบที่ก่อนหน้าที่จะถึง900 กว่าเนี่ยมันมีที่ระดับ 1,187 ก็คือเข้ากับเมื่อวันก่อนที่ลงมาแล้ว rebound กลับ คือมันชนเสร็จเจอ rebound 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 กลับแต่ rebound กลับเนี่ยเรื่องมันไม่จบเพียงแต่ว่าในอาทิตย์เนี่ยถ้าคุณทรัมป์พูดยังไงก็ตามแล้วก็เรื่องภาษีมันเรื่อยคลี่คลายความวิตกกังวลไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะการ rebound ได้นะฮะอันนี้เป็นดัชนีณปี 2020 ทั้งนั้นนะฮะ ที่เราพูดถึงเนี่ยคือปี 2020 ทั้งนั้นเลย ในช่วง 21 22 23 เนี่ย ดัชนีตลาดเนี่ยขึ้นมาโดยตลอดนะครับฮะเพราะฉะนั้นต้องเอาจุดนี้ให้มันหายไปก่อนฮะให้มันเคลียร์ให้มันสบายใจไปก่อนนั่นถึงจะกลับขึ้นไปได้ถ้าตราบใดที่ยังไม่สามารถขยับในทิศทางยังไม่สามารถที่จะเคลียร์ความรู้สึกตรงนี้ได้เนี่ยนะครับหรือยังไม่เห็นอะไรที่ชัดเจนเนี่ยตลาดมันก็จะมีโอกาสอ่อนตัวแต่อย่าลืมว่าครั้งที่อ่อนตัวลงไปที่ตรงนู้นเนี่ยมันเป็นเรื่องโควิดเต็มๆนะฮะมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากนะคราวนี้ภาษีมันคงร้ายแรงอ่ะแต่มันคงไม่ได้ร้ายแรงเท่ากับโควิดเพราะฉะนั้นการ rebound มีโอกาสสูงนะการ rebound กลับของตลาดมีโอกาสสูงเพียงแต่ว่ารอระยะเวลาครับผมครับ ฮะ เป็นอย่างนี้ฮะเป็นอย่างนี้ อันแรกก่อน ดูปริมาณการซื้อขายที่ระดับ 50,000 ล้านเป็นเกณฑ์ถ้า 50,000 ล้านขึ้นไปโดยตามด้วยการที่ foreign เปลี่ยนจากแรงขายเป็นแรงซื้อนะ ขายเป็นซื้อแล้วให้การซื้อต่อเนื่อง1อาทิตย์1อาทิตย์เนี่ยเห็นภาพชัดละ ถ้าภาพทุกอย่างตัดไปหมดแล้วแต่ถ้ายังเป็นอยู่ระดับปริมาณการซื้อขาย 30,000 40,000 ล้านแล้วแรงขายของ foreign ยังมีอย่างต่อเนื่องนั่นหมายถึงว่า กองทุนต่างๆที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยยังรับรู้ว่านโยบายคุณทรัมป์ยังไม่จบ คือเข้าใจนะฮะคือเราไม่ต้องมาดูปัจจัยภายในเลยเราดูปัจจัยภายนอกว่าถ้าปัจจัยภายนอกเนี่ย foreign ยังคิดเรื่องอะไรกันอยู่ถ้า foreign ยังกลัวอยู่นะยังมีแรงขายจาก foreign อยู่แม้ว่าราคาหุ้นจะต่ำแล้วนะแต่เพื่อนนักลงทุนที่ฟังรายการอยู่ต้องเข้าใจว่า foreign เนี่ยเวลาเขาขายแล้วเนี่ยเวลาเขาจะซื้อเขามีเม็ดเงินพร้อมที่จะซื้อแล้วกลับเข้ามาแล้วราคาหุ้นมันจะวิ่งได้เร็ว เพราะฉะนั้นถ้า foreign นั้นทำซื้อหรือขายก็ตามเนี่ยนะฮะเอ๊ะระยะเวลาใน3อาทิตย์ใน1อาทิตย์ที่เขาซื้ออย่างต่อเนื่องมันจะต่อเนื่องอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอาจจะไม่ได้ซื้อแบบ 3,000 ล้าน 2,000 ล้านทุกวันแต่เทรนของการซื้อเนี่ยมันมีการขายที่น้อยลงไปการขายน้อย200 ล้าน300 ล้านแต่เวลาซื้อ 1,000 ล้าน 2,000 ล้านแล้วราคาหุ้น ขณะนี้ moving average ในแง่ของตัวเซ็ตเนี่ยมันมีการหลุดมาลงที่5วันเนี่ยมันอยู่ที่ 1198ความหมายก็คือถ้า SET Index ใน 1198 เนี่ยมันมีการ reverse กลับใน 5 วันเนี่ยมัน reverse กลับไปที่ 1,200 1,220 1,230 นั่นหมายถึงว่ามันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นละ นั่นเกิดขึ้นจาก moving average ในแรงซื้อขายเนี่ยในเซ็ตเนี่ยมันมีการปรับในทางที่เพิ่มขึ้นนะครับ มันใช้ตัว moving average เป็นตัวดูได้ก็ได้นะฮะหรือถ้าจะดูจากปริมาณการซื้อขายดูจากราคาหุ้นก็ได้ฮะ ราคาหุ้นถ้าสมมติว่าราคาหุ้นมันยืนอยู่ที่แบงก์กรุงเทพเนี่ยแบงก์กสิกรเนี่ยยังสามารถยืน150ได้โดยตลอดใน1อาทิตย์ใน2อาทิตย์ใน3อาทิตย์150นะฮะใน3อาทิตย์เนี่ยนั่นหมายถึงว่าเอ้ยราคาตรงเนี้ยเป็นราคาที่เอ้ยน่าสนใจละนั่นหมายถึงว่า1เดือนเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นมาตรฐานหลายๆอย่างฮะสามารถเอามาไว้สำหรับดูสำหรับตลาดได้เพียงแต่ว่าต้องใจเย็นๆต้องนิ่งและใจเย็นต้องดูให้ชัด ที่ไม่ได้ก็ยอมแพ้ไปก็ยอมแล้วก็อย่าเพิ่งไปเข้ารอเรื่องให้มันจบก่อนนะฮะฝากเตือนเรื่องหนึ่ง ในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเนื่องจากข่าวมันเยอะนะฮะ รอบที่แล้วไปแสนแล้วนะไปแสนแล้วนะแล้วตกลงที่80,000นะฮะขณะนี้คงอาจจะตกขึ้นไปอีกแต่การทำกำไรมันจะสูงมากนะฮะจะเร็วมากใครที่เล่นคริปโตอยู่เนี่ยต้องเฝ้าแล้วก็ คงอาจจะไม่ต้องเป็นรายวันนะไม่ใช่เป็นรายชั่วโมงแต่เป็นรายวันได้นะฮะเป็นรายวันได้ไม่ต้องเป็นรายชั่วโมงเพราะมันไอการซื้อขายมันไม่จำเป็นต้องไปนั่งเฝ้าถึงขนาดนั้นนะแต่ความเสี่ยงจะสูงความเสี่ยงจะสูงห้ามทิ้งเลยถ้าจะเข้าคริปโตแล้วห้ามทิ้ง ทองแนวโน้มของตัวทองเนี่ยเนื่องจากคุณทรัมป์ยังมีบทบาทนี้อยู่นะครับเพราะนั้นเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทองเนี่ยจะเป็นเทรนขาขึ้นนะทั่วโลกเนี่ยขณะนี้กำลังต่อสู้กันเพื่อซื้อทองเพราะว่าคุณทรัมป์จะมีบทบาทนี้ครึ่งปีแรกเนี่ยทองยังโดดเด่นแต่ตลาดหุ้นทั่วไปจะมีรู้สึกผวาผวาในครึ่งปีแรกครับแต่พอครึ่งปีหลังเนี่ยครึ่งปีหลังทุกอย่างจะดีขึ้นเองครับผมครับโอเค ครับโอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม